สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการตามหาความจริงทางสถานีโทรทัศน์ INTV และ TVD แห่งนี้ ในระบบดาวเทียม ThaiCom ห้า ท่านผู้ชมครับวันนี้เรารายการตามหาความจริงได้สัญจรมายังศูนย์กลางปฏิบัติธรรมพุทธสถานตุลาการเฉลิมพระเกียรติภายใต้สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับว่าว่าเขามีกิจกรรมทำอะไรต่างๆนะครับโดยวันนี้เขาจัดกิจกรรมในการอบรมเยาวชนให้มีคุณธรรมอย่างไรเราวันนี้เราจะมาพบกับผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งในการเป็นประธานโครงการต่างๆที่ผ่านมาอย่างยาวนานนอกจากได้รับฉายาเป็นแม่พระในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ต้องต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตสูญเสียในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วท่านก็ยังมีหน้าที่ในการส่งเสริมเยาวชนอบรมเยาวชนให้เป็นคนดีนะครับวันนี้มาพบกับคุณสุริมาศสุทธิสัมพัฒน์ซึ่งเป็นท่านเป็นประธานโครงการสวัสดีครับคุณสุริมาศครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากจะถามนิดนึงศูนย์กลางปฏิบัติธรรมพุทธสถานตุลาการเฉลิมพระเกียรติเนี่ยวางศิลาฤกษ์แล้วก็จัดสร้างมาเมื่อไหร่ใครมาเป็นประธานอย่างลองเล่ารายละเอียดให้กับคุณผู้ชมฟัง
ค่ะค่ะศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมพุทธสถานตุลาการเฉลิมพระเกียรตินี่นะคะ ดิฉันได้ จริงๆเริ่มแรกเนี่ยอยากจะมาสร้างเพื่อที่จะมาอบรมเด็กโดยใช้ศาสนานะคะอบรมให้เป็นเด็กดีเพราะว่า เผอิญเมื่อก่อนดิฉันเป็นผู้พิพากษาสมทบแล้วก็เคยไปอบรมเด็กทุกบ้านนะคะทั้งห้าบ้านบ้านเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบ้านปราณีก็ได้ผลดีนะคะก็เลยคิดว่า พอหลังจากที่เป็นกรรมการตรวจงานแผ่นดินจบแล้วนะคะหมดวาระแล้วก็เลยคิดว่าอยากจะมาช่วยเด็กตรงจุดนี้ก็เลยมาคิดสร้างพุทธสถานตุลาการเฉลิมพระเกียรติตรงนี้ค่ะ
แล้ววางศิลาฤกษ์นี่วันวันเมื่อไหร่ครับแต่วันที่
อ๋อค่ะ ก็เผอิญปีนั้นเอ่อเป็นปีที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยครบเจ็ดสิบสองพรรษานั้นก็เลยคิดว่าอยากจะสร้างเพื่อเฉลิมฉลองให้พระองค์ท่านนะคะก็วันที่เราวางศิลาฤกษ์ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่เป็นค่อนข้างไปที่ปลายปีนะคะคือวันที่ สิบสามธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านสุภชัยท่านองคมนตรีตอนนี้ท่านเป็นองคมนตรีแต่สมัยนั้นท่านเป็นประธานศาลฎีกาท่านก็ได้มาได้ให้ความกรุณามา วางศิลาฤกษ์ให้นะคะ ในปี สองห้าสี่เจ็ด นะคะแล้วมาเสร็จเอาปี สองห้าสี่เก้า เราเปิดแบบไม่เป็นทางการคือวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าสี่เก้า ซึ่งเป็นวันที่ครบ หกสิบ ปีครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราก็ถือว่าเป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งเราก็ใช้วันนี้เป็นวันเปิดแบบไม่เป็นทางการ
อ๋อแล้วแล้วเปิดยังไม่เป็นทางการวันที่เก้ามิยอใช่ไหมครับคือเก้า
ค่ะเก้า มิถุนายนสองห้าสี่เก้า
อ๋อแล้วก็ อ๋อครับ
และจากนั้นมาเราก็จัดกิจกรรมให้เด็กทุกบ้านนะคะคือ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเนี่ยก็เป็นที่ที่คุณหญิงสมนึกท่านได้บริจาคที่ให้กับศาล
อำเภอพุทธมณฑล อ๋อ
แล้วก็กระทรวงยุติธรรมนี่ประมาณสองร้อยกว่าไร่นะคะแล้วทีแรกดิฉันจะมาซื้อที่ก็ปรากฏว่าทางสำนักงานศาลยุติธรรมบอกไม่เป็นไรเรายังมีที่เหลือนะคะซึ่งตรงนี้ก็มีประมาณ
ครับ
เจ็ดแปด ไร่นะคะก็ยกให้สร้างได้ก็เลยมาสร้างค่ะ
แล้วเงินทุนเนี่ยมาจากไหนข่าวว่าเป็นของคุณพี่สุริมาศใช่ไหมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งหมด
ค่ะก็ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะคะค่ะ
ทั้งหมดกี่ล้านครับเนี่ยสร้างเนี่ย
ก็หมดไปหลายสิบค่ะ
พอสมควรนะฮะ
ค่ะก็
เนี่ยคือก็เป็นแบบเป็นบุญมหาศาลที่ทำแล้วไม่ได้หวังอะไรอย่างต่อเนื่องครับ
เลยสามสิบ ค่ะ ค่ะ แล้วก็แล้วเราก็จัดกิจกรรม ครึ่งปีแรกเนี่ย ในปีสี่เก้าเนี่ยก็จัดให้กับเด็กและเยาวชนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมด
ครับ
นะคะซึ่งเราก็จัดเป็นคอร์สสี่เดือนนะคะให้เด็กทุกบ้านได้มีโอกาสมาเรียนทุกทุกวันนะคะวันละบ้านในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยได้มาเรียนทุกวันวันละบ้านเพราะตรงนี้จะมี
อ๋อครับ
ห้าหก บ้าน
อ๋อ
ก็ให้มาเรียนวันละบ้านก็จัดเป็นคอร์สคุณธรรมเป็นหลักสูตรคุณธรรมจริยธรรมและธรรมะก็คือเราก็พยายามใช้โอวาทปฏิโมกข์ของพระพุทธองค์ก็คือละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์ชั่วขณะโดยให้นั่งสมาธิก็ก็เวียนทุกบ้านนะคะ
ครับ อ๋อ
ปีที่สองเนี่ยคือปีสี่ สี่ห้าศูนย์เนี่ยเราก็ทั้งปีเนี่ยเรามีการเทศมหาชาติทั้งปี
อ๋อครับ
นะคะโดยใช้พระมหากิติพงศ์จากวัดวัดโพ
ครับ
มาทุกทุกเดือนเดือนละครั้งเนี่ยโดยที่เอาผู้ปกครองมาด้วยนะคะร่วมกิจกรรมกับเด็กแล้วก็เดือนละกันแล้วก็อธิบายให้เข้าใจให้ถ่องแท้
ครับ อ๋อ
นะคะเด็กทุกคนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดียิ่งแล้วพระมหากิติพงศ์ก็เป็นพระที่สามารถเทศมหาชาติได้ดีมากแลก็ได้ดีมากนะคะ
ครับ
เด็กจะชอบกันมากเลยค่ะทั้งปีเลย
แล้วแล้วอย่างวันนี้เนี่ยโครงการอบรมอะไรครับเนี่ยเห็น
นะคะแล้วก็ อ๋อค่ะเอ่อและหลังจากนั้นเราก็ยังมีคอร์สปฏิปต่อกันตลอดแล้วก็จะมีหลักสูตรการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะอย่างวันนี้เนี่ยเราก็ได้กลุ่มของ
อ๋อครับ
คุณแม่ดรสิริกิรินชัยนะคะซึ่งเป็นลูก ซึ่งเป็น เรียกว่าเป็น
เป็น
สามารถที่จะที่
สอนถ่ายทอดความรู้
สอนถ่ายทอดความรู้ทางด้านทางทางด้าน
ด้านธรรมะ คุณธรรมจริยธรรมวิปัสสนาด้วยใช่ไหมครับ
วิปัสสนา วิปัสสนากรรมฐานและก็ทางด้าน สมาธิด้วยนะคะเดินจงกรมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าขั้นเบื้องต้นเนี่ยดีมากเลย
อ๋อ
โดยที่เรามีคุณอาจารย์กาบแก้วกรินชัยหรือชัยบุรินทร์ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของคุณแม่
ครับ อ๋อ ครับ
ดรสิริกรินชัยมาเป็นผู้สอนแล้วก็อาจารย์สมทรง
ครับ
ยนตรักษ์เนี่ยท่านก็จะมาช่วยพอดีท่านก็ทำงานอยู่กับดิฉันที่ มูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนนะคะแล้วก็มีคุณศักดาอีกนะคะซึ่งเป็นกรรมการอยู่ด้วยกันก็มาช่วยกัน
อ๋อ เอาช่วยช่วยที่นี่เลย
ช่วยมาช่วยกัน
โดยเป็นจิตกุศลอย่างแรงเลย
เราก็พยายามให้เด็ก ที่นี่ทุกบ้านได้มีโอกาสมา ปฏิบัติธรรมโดยจะฝึกสติให้เด็กมีสติในการ
แล้วเด็กพวกนี้ที่มาเนี่ยฟรีหมด
ฮะฟรีหมดแน่นอน
ก็คือเราเลี้ยงด้วย
ฮะเพราะว่ามูลนิธิก็จะช่วยกัน
อ๋อมีมีมีอะไรบ้างครับ
ซึ่งมันมีถึงสามสามมูลนิธินะคะก็คือ
ครับมี
มูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชน
ครับครับ
แล้วก็มีมูลนิธิ สถานฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร
อ๋อครับ
และยังมีมูลนิธิ สงเคราะห์เด็กและเยาวชน
ของศาล
ของศาลกลาง
อ๋อศาลกลางใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะของศาลกลางก็เข้ามาช่วยด้วยนะคะค่ะ
ได้ได้เป็น อ๋อ
ก็ก็มีถึงสามมูลนิธิที่เข้ามาช่วยกันค่ะ
วันนี้อย่างโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อพัฒนาจิตเนี่ยก็คือวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเพื่อให้เด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ยมีเป็นการปฏิบัติธรรมฝึกธรรมะใช่ไหมครับนี่ไง
ค่ะฝึกคือฝึกการปฏิบัติปกติเราจะมีทางด้านทฤษฎีนะคะทฤษฎีเนี่ยเราก็จะใช้โอวาทปฏิโมกข์ก็คือละความชั่วนะคะความชั่วมีสิบอย่างพระพุทธองค์บอกต้องละนะคะแล้วความดีก็มีสิบอย่างพระพุทธองค์บอกต้องทำนะคะแล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์ชั่วขณะก็คือนั่งสมาธิแต่วันนี้ที่ทำเนี่ยคือวิปัสสนาแล้วนะคะก็คือว่าได้ปฏิบัติจริงๆห้าวันสี่คืนปกตินี่ที่ยุวพุทธเขาจะทำกันประมาณแปดวัน
อ๋อ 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 ครับ ครับ ครับ
เจ็ดคืนนะคะเราก็ขอย่อลงเป็นห้าวันสี่คืน
อ๋อ
แล้วเราก็เอาเด็ก ตามบ้านเนี่ยมาทำวันนี้ก็จะเป็นบ้านของเด็กหญิงค่ะเมื่อเอ่อเราเคยทำไปครั้งหนึ่งเมื่อเดือนกันยาก็เป็นบ้านเด็กชายห้าบ้าน
ครับ
ค่ะและวันนี้เราจะมีเด็กหญิงล้วนๆเลยนะคะ
อ๋อ ได้ได้ได้กี่วันครับอบรมคอร์สเป็นกี่วันประมาณอ๋อห้าวันสี่คืนคนที่มานี่จะไปไหนไม่ได้ต้องอยู่นอนกินทานที่นี่เลย
ห้าวันสี่คืนค่ะค่ะ ห้าค่ะเราก็จะมีที่อยู่ให้เสร็จนะคะแล้วก็อาหาร
อ๋อ และคณะกรรมการมูลที่ที่ท่านเอ่ยนามมาคือเป็นคนมีจิตกุศลอย่างเดียว
ใช่ค่ะก็มาช่วยกันค่ะทั้งมูลนิธิและทั้งคณะกรรมการ
ให้โดยไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้น ไม่มีเงินเดือนไม่มียศตำแหน่งไม่มีอะไรเลย
อ่า ก็มาช่วยค่ะค่ะ
อันนี้ท่านพี่น้องประชาชนหมายน่าชื่นชมยกย่องท่านเหล่านี้จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมได้ทราบข่าวมาว่าอย่างผู้ที่สนับสนุนช่วยเหลือยาวนานทั้งโรงพยาบาลตุลาการเฉลิมพระเกียรติภายใต้สำนักงานศาลยุติธรรมหรือ ที่ศูนย์กลางปฏิบัติธรรมพุทธสถานตุลาการเฉลิมพระเกียรติตั้งอยู่ตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมซึ่งท่านตุลิมาศเนี่ยเป็นประธานหลักเลยในการช่วยเหลือเด็กๆเนี่ยแล้วเด็กเยาวชนได้ทราบครับเด็กเยาวชนมาอบรมตลอดสายตลอดใช่ไหมครั้งละ
ตลอดค่ะตลอดตลอด
ครั้งละกี่ร้อยครั้งละกี่ร้อยคน
เอ่อครั้งหนึ่งเราจะไม่ให้เกินร้อยคนค่ะไม่ให้เกินร้อยคน
อ๋อ แล้วอบรมมีหัวข้ออบรมมีอะไรบ้างครับ
อ๋อมีแน่นอนค่ะเรามีทั้งคอร์สเลยเป็นหลักสูตรทั้ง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 หลักสูตรเลยสี่เดือน
อ๋อ อ๋อ อ๋อสี่เดือนใช่ไหมครับเด็กนี่ต้องอยู่ที่นี่เลย
อ่าสี่เดือน เด็ก ไม่ใช่ค่ะที่อบรมทางทฤษฎีนี้ไม่ต้องอยู่อ่ามาช่วงบ่ายแล้วก็
อ๋อ ครับ
ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ตลอดสี่เดือน
สี่เดือนเลยนะฮะ
สิบหกครั้งค่ะ
แล้วหลังจากอบรมเรามีการ evaluate คือประเมินผลว่าเป็นไงมั่ง
อ๋อเรามีค่ะเรามีแน่นอนค่ะ
อ๋อว่าติดตามไหมครับ
ติดตามค่ะก็เด็กก็ดีขึ้นความคิดความอ่านก็ดีขึ้นเพราะเราค่ะ
อ๋อ อ๋อวิธีการครับ
วิธีการก็คือเราพยายามจะใช้ หลักธรรมทางพุทธศาสนาเข้ามาช่วย
ครับ
ค่ะซึ่งซึ่ง เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าพระองค์พิสูจน์ด้วยพระองค์เองอยู่แล้วตรัสรู้ด้วยพระองค์เองและสามารถพิสูจน์ได้นะคะเราก็ใช้หลักธรรมที่พิสูจน์ได้เนี่ยหลักฐานนำมา
ครับ
ประยุกต์แล้วก็ช่วยคนสมัยใหม่ให้มีหนึ่งศรัทธาในพุทธศาสนาสองเนี่ยให้เลื่อมใสและเชื่อในเรื่องของกรรม และผลของกรรมเชื่อในเรื่องของเหตุและผลล่ะค่ะ
อ๋อ
นั่นนั่นคือเหตุและผล
แต่ละโครงการที่เราทำมาเพื่อเด็กและเยาวชนเพื่อคนที่ยากไร้ที่คนที่มีจิตใจมาอบรมเนี่ยคือเพื่อเป้าหมายหลักคือเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วย
ใช่ค่ะแต่แต่ละครั้งที่มีการยิ่งมีการปฏิบัติเนี่ยแล้วตรงกับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระองค์ใดเราก็จะให้เด็กเนี่ย
ครับ
แผ่บุญแผ่กุศลเวลาเวลาเวลาจบแล้วก็จะแผ่
อ๋อ
กุศลที่ได้สร้างขึ้นเนี่ยให้กับพระองค์
ผมประทับใจอยู่ครั้งเมื่อปีปีสี่แปดผมยังจำได้ที่ตอนนั้นที่คุณสุริมาศไปที่อำเภอเมืองยะลาไปช่วยโครงการดับไฟใต้ช่วยเหลือคนที่ยากไร้คนที่เดือดร้อนจากผลกระทบผู้ก่อความไม่สงบ
ค่ะ ค่ะ
คนเป็นพันคนแล้วก็ตะโกนบอกบริษัทของท่านเนี่ยผลิตอาหารอะไรก็จะต้องซื้อช่วยอุดหนุนเพื่อกำไรให้กับพี่น้องทางใต้ต่างจังหวัดหลายคนเขาน้ำตาไหลซาบซึ้งท่านหวังมีความสุขไหมครับสิ่งเหล่านั้นที่เด็กกำลังใจเหล่านั้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆทำไปก็ไม่ได้หวังอะไรนะคะแต่เมื่อสิ่งดีๆมากระทบก็จะ รู้สึกซาบซึ้งมากค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมค่ะประเทศชาติ
โดยเฉพาะอยากบวชเบิกบัตรเด็กเด็กเยาวชนให้เพื่อถวายเป็น
ค่ะ ค่ะและทุก
มีกี่ครั้งแล้วครับบวชมากี่ครั้ง
ทุกโอ้โหนับไม่ถ้วนแล้วค่ะพอทุกปีเนี่ยวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระพระนางเจ้าหรือว่าสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะซึ่งเป็นปีสำคัญสำคัญเราก็จะบวชตลอดไม่ว่าจะหกสิบปีครองราชย์ห้าสิบปีครองราชย์เจ็ดสิบสองพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ็ดสิบสองพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเราจะมีการบวชเด็กตลอดค่ะตลอด
นี่แหละคือการที่แสดงความจงรักภักดีโดยการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมไม่เพียงแต่เป็นเพียงคำพูดแต่ทำอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางใต้เนี่ยคุณสุริมาศเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะระดมทั้งกำลังทั้งไปเยี่ยมโดยตัวเองทั้งมอบเงินทั้งบริจาคสิ่งของโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์ในของยูไนเต็ดฟู้ดจำกัดมหาชนเนี่ยอย่างพวกผลิตภัณฑ์เนี่ยชาวใต้เนี่ยก็ตะโกนบอกต้องซื้อต้องซื้อเพื่อกำไรส่งคืนสังคมก็คือทำธุรกิจเพื่อสังคมไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อหวังร่ำรวยอันนี้เป็นปรัชญาที่บริษัทและก็ยืนยาวมาสามสิบกว่าปีที่ต้องซาบซึ้งจริงๆแล้วในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนอุปสรรคปัญหามีอะไรไหมครับปัญหาบริหารที่นี่
อ๋อที่นี่เหรอคะ
ครับมีอุปสรรคอะไรบ้างติดขัด
อ๋อที่นี่ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากค่ะเพราะว่าก็ค่อยค่อยทำค่อยไปอะค่ะค่ะ
ครับ ที่ผมเมื่อกี้ที่ผ่านมาเข้ามาผู้วิทยากรก็ดีคนที่มาร่วมคณะกรรมการก็ดีมีแต่รอยยิ้มด้วยหัวใจคือมันมีจิตที่จะช่วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ แน่นอนแน่นอนค่ะไม่ได้หวังอะไรเลยทุกคนตั้งใจจะมาช่วยโอ้แน่นอนเลยค่ะคุณศักดานี่ที่หนึ่งเลย
ไม่ได้หวังอะไรเลย นะอย่างเช่นคุณศักดาท่านอาจารย์สมพงศ์ ครับ ครับ
จะตั้งใจอยากจะช่วยแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ครับ ซาบซึ้งจริงๆแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยมีท่านสุริมาศมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเยาวชนหรือคนที่อยากจะมาร่วมมาฝึกอบรมที่นี่อะไรต่างๆมีไหมครับ
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะหากใครที่อยากจะ ปฏิบัติธรรมนะคะเราจะมีทุกเดือน อาทิตย์ ปลายเดือนนะคะแต่ว่าเดือนหน้านี่จะมีทางมหาวิทยาลัยจุฬา
ครับ
อาจารย์นะคะจะมาปฏิบัติวันที่ห้าที่หก
อ๋อ
พอดีเขาขอวันที่ห้าที่หกไม่งั้นปกติเนี่ยเราจะมีตอนสิ้นเดือน
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนทุกเดือนนะคะ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่สามารถมาปฏิบัติได้เรามีอาจารย์ที่เก่งมากคืออาจารย์พรชัยเจริญดำรงเกียรติซึ่ง
ครับ อ๋อ
ก็ได้เชิญอาจารย์มาสอนพระอภิธรรมที่บ้านทุกวันเสาร์
ครับ
นะคะแล้วก็เสาร์สุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่
อ๋อ
จะมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติค่ะ
อ๋อ
ส่วนของเด็กนั้นก็เช่นกันนะคะมาสามารถมาจอยได้หรือสามารถองค์กรใดที่อยากจะให้เด็กได้มีการปฏิบัติหรือว่า พนักงานพนักงานก็ได้ค่ะพนักงานที่อยากจะให้มีธรรมะนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมในใจเนี่ยก็ขอเชิญมาได้เลยค่ะเพราะว่าเราจะมีสอนทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ
ครับ อ๋อครับ
เรามีทั้งหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวัน
ครับ
นะคะเพราะว่าไม่อยากจะเสียเวลามากจนเกินไปนะคะเราก็สามารถมาได้หลายๆครั้งแล้วก็นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็นำไปปฏิบัติต่อที่บ้านได้
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ก็อันหนึ่งที่ผมไปทำรายการล่าสุดเนี่ยมีท่านหลายคนเขาจะชื่นชมยกย่องคุณสุริมาศอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านวิชามหาคุณเนี่ยท่านบอกว่า โรงพยาบาลตุลาการเฉลิมพระเกียรติเนี่ยภายใต้สำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหรือที่ที่พุทธสถานที่นี้ก็แล้วแต่ มีเขาเรียกสามสอสี่สอเนี่ยที่ช่วยเหลือโดยไม่ได้หวังอะไรเป็นจิตกุศลที่
สามสอสี่สอ ค่ะก็มีสี่สอค่ะ
มีมีใครบ้างครับ
คือศาสตราจารย์แพทย์ศาสตราจารย์เกียรติเกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงสุดสาครตู้จินดานะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านสมัครเจียมบุรเศรษฐ์
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวดิฉันเองและคุณสายพินผลโยธินด้วยค่ะ
อ๋อแบบว่าคือบอก
ค่ะ ค่ะสี่สอจะช่วยกันตลอดมาเป็นเวลาหลายปีเลยค่ะตั้งแต่ปี
คือช่วยอะไรเต็มที่ แล้วไม่มีเงื่อนไขไม่ โอ้โหซาบซึ้งจริงๆอันนี้ต้อง
สี่ห้าสี่หกมาตลอดค่ะค่ะ
ชื่นชมจริงๆ แล้วอันนี้มันเป็นเป็นประโยชน์กับเด็กและเยาวชนคนที่เดือดร้อนคนที่อ่าครับ
แน่นอนค่ะค่ะ เราเราพยายามจะเปลี่ยนเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาหรือว่ามี ที่ยังไม่ดีพอเนี่ยให้เป็นเด็กที่ดีโดยใช้ศาสนาเข้ามาช่วยนะคะ
ครับอันนี้คือเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกทางใช่ไหมครับ
ค่ะคือตั้งแต่คือเราคิดว่าถ้าเราสามารถกล่อมเกลาจิตใจเขาให้เป็นคนที่คิดดี
ครับ
นะคะมันก็จะสั่งให้ร่างกายทำสิ่งที่ดี
อ๋อครับ
แล้วก็พูดดีอันนี้ ตามหลักของพุทธศาสนาเลยค่ะคิดดีทำดีพูดดีค่ะ
อ๋ออันนี้สำคัญมากนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือมีแต่ได้กันได้เห็นเด็กที่เข้ามารอยยิ้มของครูของคนที่มาเข้า
ค่ะ ค่ะ
อบรมนะครับ
และลองดูนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่เด็กเข้ามาแล้วพอวันสุดท้ายมาดูสิคะเด็กจะสดชื่นแจ่มใสมากเลย
สดชื่น เพราะเขาได้จิตใจนั่นมานะฮะ
ได้ ได้สิ่งดีๆไปค่ะ
แม่ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุริมาศสุทธิสัมพัฒน์อย่างยิ่งซึ่งท่านเป็น ประธานศูนย์กลางปฏิบัติธรรมพุทธสถานตุลาการเฉลิมพระเกียรติตั้งอยู่ตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเดี๋ยวสักครู่เรากลับมาพบครับมี
ค่ะ แล้ว แล้วก็สถานที่นี้เราสร้างเพื่อเฉลิมฉลองให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ครับ โอ้
ครบเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะ
เป็นบุญอย่างมากเลยครับบุญกุศลต้องกลับไปสู่ครอบครัวคุณสุริมาศเดี๋ยวสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งท่านซึ่งท่าน องคมนตรีสุประชัยผู้งามเป็นผู้วางศิลาฤกษ์ให้
อดีตประธานศาลฎีกา
อดีตประธานศาลฎีกาเป็นผู้วาง
โอ้เยี่ยมเลยดีมากๆเลยครับ
ศิลาฤกษ์ให้ค่ะในปีสี่เจ็ดค่ะ
ครับ อดีต ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สุริมาศอย่างมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสักครู่เรามาพบกับคุณคุณคุณศักดาสัจมิตรกรรมการอีกท่านหนึ่งครับครับสักครู่ครับ
ทีวีดีมิติใหม่ข่าวบันเทิงทีวีไทย ให้มากกว่าความบันเทิง สัมผัสความเร้าใจได้ที่ทีวีดี ปรับคลื่นความถี่ทีวีคุณ ดูแล้วรวยด้วยความบันเทิงจุใจ พบกันที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้ามพลาด
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคน